สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ มาติดตามสถานการณ์พรรคเพื่อไทยนะครับเวลา 14:10 น.นะครับก็ จากวิทยุรัฐสภาเลยนะครับอันนี้โหนี่เรียกว่า ตรงๆกันเลยนะครับ พรรคเพื่อไทยก็เปิดตัวโลโก้ใหม่ครับด้านรักษาการหัวหน้าพรรคยืนยันการเปลี่ยนแปลงไม่มี นัยยะสำคัญอะไรครับ เดี๋ยวผมจะ มีผู้ใหญ่ ที่ผมให้ความเคารพนับถือนะครับ บอกว่ามาถอดรหัสกันหน่อยนะครับ ว่า โลโก้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนมีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ พรรคเพื่อไทยแถลงข่าวเปิดตัวโลโก้ใหม่นะครับขณะ ที่นายชูศักดิ์ รักษาการหัวหน้าพรรคยืนยันการเปลี่ยนโลโก้ครั้งนี้ไม่มีนัยยะแฝง หวังสอดคล้องการเปลี่ยนแปลงในพรรคพร้อมระบุ มั่นใจทุกคนในพรรคต้องการเปลี่ยนแปลงให้ทันกับยุคสมัยครับ rebrand เนี่ยเรียกว่า rebrand แล้วกันนะ นายชูศักดิ์ ศิรินิลรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมคณะสมาชิกพรรคแถลงข่าวถึงการเปลี่ยนสัญลักษณ์พรรค และที่ทำการพรรคมีเป้าหมายเพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์และความเปลี่ยนแปลง หลายอย่างที่เกิดขึ้นในพรรคโดยยืนยันว่าการเปลี่ยนลักษณะ ใหม่ สัญลักษณ์นะครับไม่ใช่ลักษณะนะครับขอโทษฮะ สัญลักษณ์ใหม่ของพรรคในครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนเพราะคนเก่าลาออก และจะมีคนใหม่มาแทน หรือต้องการปรับกลุ่มคนไหนออกจากพรรค เพราะการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทยครั้งใหม่ จะมีกลุ่มคนหลากอายุทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เข้ามาร่วมงานนะครับ นายชูศักดิ์กล่าวย้ำว่าตนมั่นใจว่าในพรรคต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทันสมัย ที่เปลี่ยนเพื่อให้พรรคขับเคลื่อนไปพร้อมกัน โดยทุกคนจะผนึกกำลังร่วมกันนะครับอันนี้จากวิทยุรัฐสภานะครับ มาดู keyword เพื่อไทยหน่อยมาดู keyword เพื่อไทยหน่อยนะฮะ keyword เพื่อไทยอาจจะ ไว้ทีวี ประยุทธ์ผวาเพื่อไทยจับทัพไล่เผด็จการข่าวลือทักษิณพจมานมาหมดนะครับ อันนี้บิ๊กตู่ดับฝันเพื่อไทยบอกไม่เคยคุยหลังดึงข่าวร่วมรัฐบาลนะฮะ รัฐบาล แนวหน้าครับ10 นาทีแล้วครับชัดเจนชูศักดิ์ยอมรับหญิงอ้อเป็นผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย อาจมีคำแนะนำส่วนนาทีที่แล้วไทยโพสต์นะครับ สมพงษ์พ้นตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาเพื่อไทยเตรียมชงชื่อใหม่หลัง กรรมการบริหารพรรคนะครับ นี่ฮะอันนี้คุณภรินดา12 นาทีที่แล้ว ท่ามกลางข่าวลือสะพัดจู่ๆพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนโลโก้จาก หัวตัดเป็นหัวกลมแบบเดียวไทยรักษาชาติอดคิดไม่ได้ จะ move on อย่างไรนะครับนี่ฮะ ไร้สัญญาณนะครับอ่ะ ทีนี้มาดู ใน Facebook เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับเรามาถอดรหัสกันสักนิดหนึ่งถอดรหัส ถอดรหัสนี่ฮะนี่ฮะ ผมให้ดูตรงนี้นะครับผ่าตัดพรรคยันโลโก้นะครับข่าวสด มาดูนะครับ ภาษาไทยเป็นภาษามีหัว มีอักษรไม่กี่ตัวที่ไม่มีหัว ที่ส่วนใหญ่มีตัวอักษร จะมีหัวกลมเหมือนอักษร O ในภาษาอังกฤษ นะครับ มีอักษร O ในภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับผู้ใหญ่ ครูการเมืองของผม ถอดรหัสออกมานะครับฝากแฟนรายการ ถอดรหัสด้วยนะครับ นี่ฮะท่านเข้ารหัสไว้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีนักข่าวบอกว่าเหมือนกับไทยรักษาชาติคล้ายๆกันใช่ไหมฮะ โอเคก็ขอบคุณ แฟนรายการทุกท่านนะครับก็ลองถอดรหัสดู นะครับโลโก้ใหม่พรรคเพื่อไทย นะครับ 14:14 น.ตามเวลาประเทศไทยครับวันจันทร์ 28 กันยายน 2563 ครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ